ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลลานนา ตัวแทนผู้บริหาร โรงพยาบาลลานนา นำโดย นายจำนง นนจุ้ย หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ โรงพยาบาลลานนา พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายการพยาบาล และหัวหน้าแผนกต่างๆ ให้การต้อนรับ นายแพทย์วชิระสนธิชัย กรรมการผู้จัดการ โรงพยาบาลหริภุญชัย เมโมเรียล และนายแพทย์ณัฐพล สนธิชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหริภุญชัยราม จังหวัดลำพูน เนื่องในโอกาสที่ได้เข้ามาศึกษาดูงาน ระบบการจัดการแยกสิทธิผู้ป่วย และโปรแกรม เอช ไอ เอส หรือ Hospital Information System ของโรงพยาบาลลานนา ซึ่งเป็นระบบข้อมูลผู้ป่วยอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูล คัดแยกสิทธิผู้ป่วยต่างๆ รวมทั้งเรื่อง ฟลอร์ การแยกหัวโรงพยาบาลใช้ในการเบิกค่าใช้จ่ายตามสิทธิการรักษาของผู้ป่วย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการให้ได้รับความสะดวก และใช้ได้ตรงตามสิทธิ์ ซึ่งโรงพยาบาลลานนา โรงพยาบาลลานนา โรงพยาบาลลานนาสาม โรงพยาบาลของครอบครัวเรา มนูพุทธิมูล รายงาน